สวัสดีครับแฟนๆนะครับ ก็ขอโอกาสมาสรุป เดินทางมาที่สหรัฐอเมริกานะครับ ที่วอชิงตันดีซี มาศึกษาดูงานนะครับ หัวข้อที่ผมได้รับเชิญในโครงการ International Visitor Leadership Program ivlp ของสถานทูตสหรัฐ ประจำกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็จัดโดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ มาที่วอชิงตันดีซีแล้วจะไปที่ฟีนิกซ์อาริโซนาแล้วไปที่ทูซอน ไปเมืองซัคราเมนโตของแคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็จะกลับเมืองไทย จากลอสแอนเจลิสนะครับ มารอบนี้หัวข้อก็คือว่า Environmental Journalism on Water Resources Management นะครับ ก็คือเรื่องของวารสารศาสตร์สิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรน้ำเรามาดูตัวอย่างของสหรัฐอเมริกา มาพบปะกับเจ้าหน้าที่ระดับ ปฏิบัติทั้งระดับรัฐบาลกลาง ระดับมลรัฐ แล้วก็ระดับท้องถิ่น เดี๋ยวจะได้คุยกับทั้งชาวบ้านนะครับ ชุมชนภาคธุรกิจ ที่เขาบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนทำอย่างไรนะครับ รวมทั้งเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม และจะได้ไปดู คณะ ที่สอนเรื่องวารสารศาสตร์ ที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้ไปดูสถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุท้องถิ่นด้วยนะครับ ที่ฟีนิกซ์ที่อาริโซนา อากาศที่วอชิงตันตอนนี้นี่ผมอยู่เวลานี่เกือบจะ นี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน คือผมมาถึงที่วอชิงตันดีซีนี่วัน อาทิตย์ บ่ายๆ นะครับ แล้วก็จัดการเรื่องที่พักเรื่องโน่นเรื่องนี้ทั้งหลายก็ค่ำแล้ว พอวันจันทร์ที่นี่ก็เป็นวันหยุด โปรแกรมยังไม่ได้เริ่มนะครับ เป็นวันหยุดราชการที่ประธานาธิบดีไบเดนเพิ่งประกาศเป็นวันหยุดราชการใหม่ล่าสุด ก็คือเรียกว่าวันจูนทีน เป็นวันรำลึกถึงการได้รับอิสรภาพของทาสผิวดำ ความจริงเรื่องนี้ถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่าประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นเนี่ย ประกาศเลิกทาสไป พันเก้าร้อย พันแปดร้อยหกสิบสาม มั้งครับ แต่ว่าเนื่องจากการสื่อสารสมัยนั้นมันก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ต้องใช้เวลาอีกสองปี บรรดาทาสผิวดำที่อยู่ทางรัฐทางใต้ก็คือที่เท็กซัสเนี่ยถึงได้รู้เรื่อง ก็ถือว่าเป็นการรำลึกละว่า พวกเขาได้รับการรับรองอิสรภาพแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแต่เพียงวันหยุด ของบางมลรัฐ ไม่ได้เป็นวันหยุดทั้งประเทศแบบปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น วันจูนทีนเนี่ยตรงกับ สิบเก้า มิถุนายน เนื่องจากตรงกับวันอาทิตย์ก็เลยหยุดชดเชยวันจันทร์นะครับ โปรแกรมของผมก็เพิ่งเริ่มวันนี้ วันนี้ก็ เมื่อสักครู่นี้เองเมื่อตอนบ่าย ก็ไปฟังท่านศาสตราจารย์แฮนเดอร์สันที่อาจารย์สอนอยู่ที่บัลติมอร์มหาวิทยาลัยบัลติมอร์ ก็บรรยายเรื่องของระบบการปกครองของสหรัฐ อาจารย์ไม่ได้เน้นเรื่องภาพใหญ่ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเล่าให้ฟังเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสหรัฐ ในระดับ รัฐบาลกลางมาที่มลรัฐ แล้วก็ไปดูเรื่องประวัติศาสตร์ ว่าทำไมถึงมี กฎหมายเข้ามาดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเดี๋ยวมีโอกาสจะสรุปให้ฟังในรายละเอียดนะครับแต่ว่าวันนี้ เพิ่งมาถึงก็ถือโอกาสเล่าให้ฟังก่อน นะครับ โรงแรมผมพักอยู่ที่โรงแรมชื่อ วอชิงตันพลาซ่า อยู่ที่บริเวณโทมัสเซอร์เคิลเห็นไหมข้างหลังผมเนี่ย ข้างหลังนี่คือโทมัสเซอร์เคิลนะครับ เห็นมันเป็นวงเวียน อากาศที่วอชิงตันดีซีในช่วงนี้ ก็ถือว่าไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนมากนะครับอย่างตอนนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดองศา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศาแต่ตอนเช้าอากาศดีเลยครับ วิ่งเย็นได้สบายๆนะครับ แล้วก็ ขอรายงานเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก่อน รัฐบาลทางสหรัฐเนี่ยการเดินทางเข้าประเทศตอนนี้ไม่ได้ต้องการผลวัคซีนไม่ได้ต้องการ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะครับไม่ต้องตรวจอะไรเลย แต่ก็จะแจ้งเรื่องเราได้ฉีดวัคซีนครบแล้วเข้ามาก็ไม่ต้องตรวจเพียงแต่ว่าผมมาอยู่ในโครงการนี้เขาก็ให้ตรวจ นะครับมาถึงก็ตรวจ แล้วก็เขาจะพยายามให้ตรวจทุกวันเพราะว่าเราต้องไปพบปะผู้คนไปอยู่ในห้องประชุมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องตรวจแล้วครับนะฮะ เราตรวจเราจะตรวจเองเพื่อความปลอดภัยของเรา ผู้คนก็เริ่มเดินทางมากขึ้นผมพอดีผมไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้ที่สนามบิน ดัลลัสอินเตอร์เนชั่นแนลที่วอชิงตันเนี่ย เนื่องจากว่าคนก็เพิ่งเดินทาง เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองยังทำงานอยู่สองสามช่องเองครับผู้โดยสารเยอะมาก ใช้เวลาต่อคิวค่อนข้างนานกว่าจะหลุดเข้ามาได้ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาไปลงที่ เจ เอฟ เค นะครับบอกว่าไปต่อคิวกว่าจะผ่านตมนี่สองชั่วโมงกว่านะครับที่นิวยอร์กนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาสหรัฐก็รู้ไว้ว่าการเดินทางแม้ว่าจะผ่อนคลายแล้วแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ปกติทีเดียวผู้คนที่นี่ก็ไม่ได้ใส่แมสกันแล้วนะครับแต่ว่าใครจะใส่ก็มีอยู่นะครับแต่ไม่บังคับแล้ว อยู่ข้างนอก ไม่ค่อยใส่กันในอาคารก็เขาจะใส่กันอยู่บ้างที่นี่นะครับ สถานการณ์ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องโรคระบาดที่นี่ก็ดูจะผ่อนคลายมากขึ้นคนมาเที่ยวนะ เมื่อวานเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ ทางโครงการเขาก็ พาไป city tour สั้นๆนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับคนที่มาวอชิงตันดีซีส่วนใหญ่ ก็จะมาดูในฐานะที่นี่เนี่ยเป็นเมือง เมืองหลวง รู้จักเรารู้จักวอชิงตันดีซีในฐานะที่เป็นที่ทำการของ รัฐสภาที่ทำการของศาลสูง ที่ทำการของประธานาธิบดี เรามาวันนี้ก็ตามสูตรนะครับจริงๆผมมาวอชิงตันรอบนี้เป็นรอบที่ครั้งที่สามแล้วแต่ว่า เราก็ต้องไปที่ หน้าทำเนียบขาวนะครับเนี่ยครับอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามากันบ้างแล้วนะครับเราเห็นเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดเราก็เห็นนักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวบริเวณนี้แต่จริงๆถ้า หน้าท่องเที่ยวจริงๆปกติคนจะเยอะ หน้าทำเนียบขาวเนี่ยจริงๆ เราจะเห็นเห็นไหมมีคนมาถือป้าย อาจจะไม่เชิงประท้วงแต่เขาจะแสดงจุดยืนอะไรบางอย่าง เสรีนะครับไม่ต้องขออนุญาตตราบใดที่ไม่ทำผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรอย่างชายคนที่นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนไม่ไม่ได้เต็นท์ตัวเนี้ยที่เขาอยู่เนี่ยไม่ได้ขนไปไหนนะครับนอนอยู่นี่ คือเขาก็คงว่าถ้าเขาไม่อยู่เนี่ย ก็กลัวเจ้าหน้าที่มารื้อเขาจะมีคนมาเปลี่ยนถ้าเขาลุกไปเข้าห้องน้ำจะมีคนมาเปลี่ยนเขา ถ้าดูจากป้ายข้อความที่เขาเขียนไว้นี่ก็จะเห็นแล้วครับว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นการแสดงจุดยืนแล้วก็ ไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องนะเช่นเราจะเห็นนะครับเขาเรียกร้องเป็นธรรมชาติของกลุ่มที่เรียกร้องลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นประเด็นคล้ายๆกันก็คือเรื่อง ความเท่าเทียมนะครับ เรื่องสิทธิพลเมือง เรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องโลกร้อน นะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับสงครามนิวเคลียร์ไม่เห็นด้วยกับสงครามอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็น ธรรมชาติของสังคมสหรัฐอเมริกาที่เขาเติบโตมาด้วยการเรียกร้อง เขาอยากได้อะไรเขาก็เรียกร้องรัฐบาลก็ต้องรับฟัง ประชาชน นะครับนี่คือบริเวณหน้าทำเนียบขาวเราจะเห็นว่าคนก็เริ่มเดินมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ ตึก ที่ทำการรัฐสภาที่เรียกว่า Capitol Hill นะครับมันอยู่ในเนินขึ้นไป จะเป็นที่ทำการของทั้งสภาคองเกรสคือสสแล้วก็ฝั่งรัฐ วุฒิสภา นะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นที่ทำการของศาลสูงนะครับ ที่ สภาแห่งนี้ตอนนี้ก็กำลังมีประเด็นเพราะว่ากำลังมีการ ไต่สวนหรือ hearing นะครับ สองสามครั้งแล้วกรณีที่มีเหตุจลาจล เมื่อวันที่หก มกราคมปีที่ประธานาธิบดีไบเดนชนะเลือกตั้งเพราะ ฝั่งรีพับลิกันไม่ยอมแล้วก็ก่อจลาจล ก็เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ คนอเมริกันจำนวนมากไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในประเทศของเขานะครับ ตอนนั้นผู้ประท้วงก็เข้าทั้งฝั่งใต้กับฝั่งตะวันตก ของอาคารรัฐสภา นะครับเขาไม่พอใจเพราะตอนนั้นสภากำลังจะประชุมเพื่อรับรอง ให้ประธานาธิบดีไบเดนชนะการเลือกตั้ง ตอนนี้ก็กำลังรอดูอยู่นะครับว่าผลไต่สวนจะเป็นยังไง แน่นอนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็ ไม่ยอมรับวิธีการไต่สวนแบบนี้นะครับ ก็ยังพูดอยู่ในวันที่มาให้การว่า เขาบอกว่าเป็นการประท้วงธรรมดาที่อยู่อยู่นอกเหนือการควบคุมเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้น นะครับแต่ว่าการไต่สวนของคณะกรรมาธิการนี้ไม่ใช่เป็นการไต่สวนเรื่องคดีอาญานะครับก็ ผลที่จะออกมาผมถามไกด์คนที่มา นำพาพวกผมมาที่นี่เขาก็บอกว่ามันก็จะเป็นแค่ลักษณะของเป็นมติ ในแง่ของอาจจะเป็นคล้ายๆกับประนามหรืออะไรทำนองนั้นหรือถ้อยคำจะเป็นแบบไหนเพราะว่านี่ไม่ใช่เป็นศาลนะครับเป็นกรรมาธิการของสภา นะครับ จากนั้นเราก็ มา ไปขึ้นไปดูวิวนะที่อนุสรณ์สถานลินคอล์น นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เรียกว่าเป็น National Mall นะครับ มองไปจะเป็นทัศนียภาพที่สวยงามมองไป ฝั่งที่เป็นแท่งโน้นจะเห็นว่านั่นคือ อนุสาวรีย์วอชิงตันนะครับแล้วก็ยาวต่อไปจะเห็นอาคารรัฐสภาอยู่ข้างหลังไกลๆโน้นนะครับ นี่เป็น บริเวณพื้นที่สาธารณะซึ่งผมก็ทึ่งมากว่าคนออกแบบครั้งแรกๆนี่ทำไมสามารถกันพื้นที่สาธารณะ ได้เป็นพื้นที่ที่สวยงามแบบนี้นะครับ ถ้าภาพทางอากาศนี่จะสวยมาก National Mall เนี่ยนะครับ แล้วสองฝั่งข้างๆบริเวณย่านนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน ซึ่งสมิธโซเนียนเนี่ยมีหลายอาคารประกอบกันนะครับไม่ได้อยู่ที่ที่เดียวนะครับ คนที่มาที่นี่ก็จะชอบไป พิพิธภัณฑ์ อวกาศเทคโนโลยีนะครับพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมไปวันนี้ ผมไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เป็นประวัติศาสตร์อเมริกันนะเป็น National American History ก็เข้าผมผมสนใจเรื่องประธานาธิบดีเรื่องการเมืองก็เข้าไปดูในจุดนี้จะเห็นนะครับเขาก็ทำไว้ดีครับ แล้วก็มีส่วนที่ American at War ไล่มาตั้งแต่การเข้าร่วมสงครามของสหรัฐตั้งแต่ยุคก่อนสงครามโลกนะมีสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม จนเข้ามาสู่สงครามอิรักสงครามในอัฟกานิสถาน พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนเนี่ยสุดยอดมากนะครับ เข้าฟรีไม่มีเก็บตังค์ นะครับ แล้วก็เขาทำดีคือคนที่มาวอชิงตันดีซีก็จะมานี่แหละครับ มาเพื่อมาเศรษฐกิจของ วอชิงตันเนี่ยอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวนะครับ คนมาปีละ สิบเจ็ด สิบแปด ล้านคน นะครับก็มาดูทำเนียบขาวมาคือเนื่องจากว่าที่นี่เป็นเมืองราชการ ในวันหยุดเนี่ยเมืองจะค่อนข้างเงียบ คือมันไม่มีอุตสาหกรรมไม่มีการค้าพาณิชย์อะไรมากเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของเมืองก็อยู่ด้วยการท่องเที่ยวคนอเมริกันเองก็มาเที่ยวเมืองนี้เยอะไม่ใช่เฉพาะคนต่างชาตินะครับ ผมก็จะอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งนะครับ คือพรุ่งนี้จะไปที่กระทรวงการต่างประเทศ ไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมาพบปะแล้วก็เล่าให้ฟังเรื่องนโยบาย หรือจุดยืนแนวทางอะไรบางอย่างของประเทศสหรัฐที่มีต่อลุ่มน้ำโขงนะครับ ความร่วมมือในลุ่มน้ำโขง ซึ่งก็อยู่ในเรื่องน้ำนี่แหละครับ จากนั้นก็จะเดินทางไปที่ฟีนิกซ์ แล้วไปที่ ทูซอน แล้วไปซัคราเมนโตนะครับ เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสเก็บความอะไรต่างๆ มาเล่าให้ท่านฟัง เพราะว่ามารอบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโปรแกรมเป็นโปรแกรมไม่ให้ทำข่าวนะครับ มาฟังบรรยายลงพื้นที่ศึกษาดูอย่างความสำเร็จ แต่เขาไม่ให้ทำข่าว ผมก็ต้องใช้วิธีมาสรุปเอาแบบนี้ แล้วก็บางท่านที่มาบรรยายเขาไม่ประสงค์จะให้โค้ดของเขา เพราะว่าเขามาบรรยายให้เราฟัง ไม่ได้ต้องการให้เราไปทำข่าว แต่ว่าถ้าจะต้องถ่ายทำหรือทำข่าวในบางกรณีต้องขออนุญาตเป็นครั้งๆไป เดี๋ยวจะดูว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยผมจะได้ถ่ายทำแล้วก็จะได้อะไรมาฝากท่านมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาวันนี้ก็ขอบคุณก่อนนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวผมจะค่อยๆสรุปมา วันนี้คือเวลาอเมริกากับไทยมันต่างกันมาก ไม่สามารถที่จะเข้าสดให้ตรงกับเวลาที่เมืองไทยได้ตรงกันได้นะครับ เพราะตอนเช้าๆที่นี่สายๆเนี่ยที่จะตรงกับเมืองไทยช่วง สองสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเป็นเวลาที่ผมกำลังอยู่ในโปรแกรม ไม่มีเวลาที่มานั่งทำคลิปหรือไลฟ์เข้ามานะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวจะพยายามส่งเข้ามาอีกนะครับ